สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับ วันนี้เราจะไปหาสาวถ้ำคนสวยครับผม ไปหาส่วนแบ่งกับเธอครับผมดูที่ว่าเธอจะแบ่งกับเราเท่าไหร่ครับผม ลุยครับผม มีทุนมา สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ไปจัดไปครับผม ห้าสิบบาทครับผม เอาร้อยดีกว่าครับผม ไหนๆก็ไหนๆละมา ลุยกันไปเลย อืม ตึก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 จะให้ไหมเอาไม่ให้ครับผม คูณสองมารอแล้วครับผม ไป ไม่รอดครับผม ถอยถอยถอย โดนสองทีหายวาบเลยโอ้โห สุดยอด เอ้ย เริ่มมาแล้วครับผม ค่อยๆไป ค่อยๆไปเหมือนเดิมครับผม อุ้ยหน้าเขียวมา โอ้ เรียบร้อยครับผม สองร้อยเจ็ดสิบ อือหือ มา ตึกตึก โอ้โห เรียบร้อย ร้อยเรียบครับผม มาครับ สิบตุ่มๆเข้ามาเลยครับผม อือหือ มาชุบชีวิตผมแล้ว ไหลไปไหลไปครับผม อืม เคมา วิวายมา เรียบร้อยครับผม สามร้อยหกไปสามร้อยเก้าสิบหกบาท อือหือ สามร้อยหกสิบ รางวัลก้อนโต แปดร้อยหกสิบสี่บาท ไปครับผม อืม ยังได้ ได้เรื่อยๆครับผม เบ็ดน้อยๆได้ไวครับผม ไอ้ได้เรื่อยๆครับผม เจ็ดร้อยสองบาทครับผม เลขหก หกหมุน อือหือ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ หลอกให้เราดีใจโอ้ อืม รางวัลก้อนโตมาแล้ว หนึ่งพันสี่ครับผม ไปครับ สี่หมุนครับผม เออ ได้แล้ว สองร้อยสี่สิบแปดบาท คูณไปยี่สิบ ได้คูณไหม เออ อือหือ ก้อนโตมาหนึ่งก้อนครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาท ไป เมื่อไหร่จะหมดอะ อยากเพิ่มเบสแล้วอะ อือหือ มันไม่เห็น เห็นน้ำเห็นเนื้อเลยครับผม มา ไหลมา ห้าพัน ห้าพันสามร้อยละ ยอดเรามี ตาสุดท้ายให้ไหม ยังให้เคอยู่ครับผม อือหือ น้ำม่วงไม่ถึงครับผม รวมรางวัล ห้าพันสอง โอเคครับผม ไป ไม่รออะไรแล้วครับผม จัดไป เต็มเพดานไปแล้วครับ สี่ร้อยครับผม เออ ได้ไหมได้อยู่ครับผม อือดอกนี้สี่พันสาม อือดอกนี้หมื่นหนึ่งครับผมโอ้โหหมื่นหนึ่งพันหกร้อยครับผม จะได้ไหมได้ไหมแวบๆมาเนี่ยอือหือไม่ยังไม่ให้ครับผม ยังจุดจุดจุดติดอยู่ครับผม โอ้ไม่ให้ครับผมรางวัลก้อนโต หมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบบาท รางวัลรวมนะครับวันนี้เราทำยอดได้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ บาทสมควรแก่เวลาใครอยู่อยู่เลยนะครับผมไม่อยู่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ในค่าย เอ ดับเบิลยู แปด นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับอยากหมานอยากปังมาทำได้เลยครับผม ขอบคุณครับที่รับชมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืม